S <S ไปแล้วมันเจ็บจนมือหนึ่งไปอโดนเพื่อนเลยเคยไปถามเพื่อนยี่บไปตัดนี่เท่าไรบ่เคยลูกบ่เคยไปถามบ่มีนี่แหละลูกไปทางใดก็บ่ได้บ่มีเงินบ่มีทองลูกลาบ่เป็นอย่างไรกินนมเป็นอยังเงี้ยกินครั้งเบื่อเดียวเออมันจูบอะไรมันกัดกัดกัดเบื่อนี่ทั้งนั้นอ่ากินพิชบหน่อยเดียวคหัว่าเบื่อไมเจ้าไ่หัวเดียวหัวเดียวเออแม่จะไปซื้อให้บุญหลกเปลี่ยนยังหนึ่งยัง ตู้ห้เงินเท่าไยไปเฮียนมือหนึ่งมือหนึ่งพันกีบมือหนึ่งพันกีบชื้อ,อยังไงมือหนึ่งพันกีบลูกอมว้ายจะอิ่มบ่ใหญ่มาจะจะเป็ี่ยนยังลูกละเฮียนจบมาจะจะเป็ี่ยนยังเป็นครูทหารตำรวจเป็นยัง <c oughs> เป็นครูเป็น,ปนครูคโอ้เอานั่งลูกอานั่งลูกอออุ้มน้องก็ได้เลยนี่เนาะค่อยพี่น้อนเลยเนาะเอาน้องก็ได้ พอที่เปลี่ยนเปตู้อยู่ได้นี่เนาะแต่มื่อคนเขาเฮียนก็แล้วได้เนาะอ๋อแตนเขาเหมือกัแล้วท่านคนอยู่หรือนอูมขอบใจละลายเด้อขนมกับนมอ่าแล้วก็ปลากระป๋องมากินเยอะปลากระป๋องฮะแซ่บบ่คิดว่าแซ่บบ่แซ่บคืออยู่บ่อกระลาบ้าเมนบ่อเมนบ่อหุบกระลาบ่าคือกับไข่บ่คืออันไหนหลอกกว่าอันไหนหลอกกว่าเอ๋โอเคโอเคแบบนี้ไป เงมืออาเอาะชื่อมือจะใช้มือจะายนี่บ่เมือเจ็ดมือเลยแปดมือแปดมือเลยเออได้แปมือคนน่ะอันนี้อันนี้เไว้ให้ไม่เท่าเด้อไม่เท่าไว้ชื่อป้งไกป้งกาสูดูดูกขอบใจเบนยี่บ่ขอบใจมึงดขอบใจอืม